TaTaros เขตอาคมแห่งท้องฟ้า เขตอาคมหนึ่งเดียวที่กั้นระหว่างผู้ที่ต้องการจะออกไป และผู้ที่ต้องการจะกลับเข้ามาณกลางพลาซ่าเหล่ากิลด์เซเว่นเฮเว่นกำลังเบื่อหน่ายที่ไม่มีอะไรจะทำเนื่องจากเลเวลตัน
เลเวลตันเนี่ยนะ
ฉันละเบื่อเบื่อ อยากจะออกแรงสู้จะแย่อยู่แล้วอ่ะ
สู้อะไรของเธอ ฉันเห็นวันๆเธอก็ใช้แต่หุ่นกระป๋อง ไม่ได้ออกแรงอะไรเลย ถึงได้ตัวเตี้ยอยู่แค่นี้ไง
แล้วเธอเลยยะ เอาแมวมาขว้างแบบเนี้ยมันกดขี่ใช้แรงงานสัตว์ชัดๆนะ กระจอก
ว่าใครกระจอกยะ แบบนี้มา PVP กันเลยดีกว่า เอลฟินดอส มาช่วยฉันซะ
พี่สาว มาช่วยฉันนะ
ก็ได้
PvP mode. 3, 2, 1, go!
บิงโกลอนชานี่แน่
เฮ้ยเจอนี่ซะบ้าง Dagger Throwing
เอาเลยไหม พร้อมเสมอ
อาร์คเบลดเรียก ถึงตาฉันบ้างละ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ทำไมคะ ทำไมทุกคนต้องสู้กันเองด้วยคะ ทำไมถึงไม่รักกันไว้ล่ะคะ
ขอโทษนะ
สู้กันเอง สุดท้ายแล้วก็มีแต่พวกเราที่เจ็บไม่ใช่เหรอคะ
ขอโทษนะ แต่ก่อนอื่น ช่วยหิวให้ก่อนได้ไหม
ก็ได้ค่ะ ฮิว ทุกๆคน มาร่วมมือกันเถอะนะคะ พวกเราปลดเขตอาคมTaTarosให้ได้ เย้
Seven Heaven Let's go!
แสงดาวหายไปเมฆหมอกในท้องนภามืดลงดับไป แล้วสิ่งที่ฝันกันไปไกลมันจะไปได้แค่ไหน
ถ้าหยุดก้าวไปแล้วความฝันไกลนั้นเป็นแค่เพียงกลวง
ฟ้ากลับไม่รู้ไม่รับฟังคำอธิษฐานกับเลือนกับเลือนและหาย
ไป ยังต้องฟ้าไกลแค่ไหนไม่เคยหยุดฟังแค่มีเราไปด้วยกันไปจุดหมายที่ฝันกันที่เคยท้อ ก็จะผ่านไว้ให้
น้ำตาของเธอหลั่งเรื่องราวที่เธอเคยได้กลัวจะไม่ทิ้งความหวังในเส้นทางที่เรามีมุ่งไปเพื่อวันที่สดใสของเราชี้นำทางของดวงดาวร้อยเรื่องราวจนเธอจำขึ้นใจและเราจะไปไกลแค่ไหนไม่ต้องหวั่นด้วยใจ เข้มแข็งฉันก็สัญญา
สัญญากันจะไป
น้ำตาของเธอหลั่งเรื่องราวที่เธอเคยได้กลัวจะไม่ทิ้งความหวังในเส้นทางที่เรามีมุ่งไปเมื่อวันที่สดใสของเราชี้นำทางของดวงดาวร้อยเรื่องราวจนเธอจำขึ้นใจและเราจะไปไกลแค่ไหนไม่ต้องหวั่นด้วยใจ
อำนวยการสร้างโดย ไทยแฟนดับ ทีมฟล็อกซ์ และกิลด์เซเว่นเฮเว่น ขอบคุณครับ